ทุนน้อยแต่อยากได้เสียงดี เฮียแนะนำว่าให้ใส่ของที่ไม่มี และเสียงที่ขาด
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ยังไง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไหนเล่า
V เก้า ค่ะบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เราอยู่กับคนมีเสียงค่ะ ไม่ว่าเขาคนนี้นะคะ จะไปที่ไหนก็จะมีแต่เสียงตุบตับ ตุบตับ ตุบตุบตับตับตุบตุบตับตับ
ไม่ใช่ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า วันนี้เราจะทำ vlog ไปคุยกับเฮียกัน เพราะว่าเราจะเอาคำถามนะคะ
ใช่
ที่ลูกเพจถามกันมานะคะ อ่า แล้วก็รวบรวมเอาไปถามเฮีย
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีคำถามยอดฮิตงบน้อยเนี่ยสามารถทำเครื่องเสียงได้ไหมทำแล้วดีจริงไหม วันนี้เรามีคำตอบ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบที่เฮียกันได้เลยค่ะ ไปเลย
ไปเลย
เฮียคะหนูมีคำถาม แล้วติดอันนี้ให้หนูหน่อย ติดอันนี้ให้หนูก่อนหนูขออนุญาตติด เดี๋ยวปิดไหม
ไม่กำลังจูนเสียงอ่ะ
แป๊บเดียว
อ่ะว่ามา
ทำเพื่อทำเพื่อลูกค้า อ่ะคำถามแรกเลยนะ
ครับ
ยิงตรงเพราะตอนนี้เฮียจูนเสียงอยู่
ครับ
<laughs> อ่ะคำถามแรกคือด้วยความที่เรารวบรวมคำถามลูกค้ามา
ครับ
มาเยอะ
ครับ
แล้ว ซึ่งมีลูกค้าส่วนใหญ่ ที่ที่เป็นแบบเราก็คือหนึ่งไม่ได้เป็นนักฟัง
ครับ
สองอ่าลูกค้ามีกระตังน้อย
ครับ
พวกเราทำที่ร้านเฮียได้ไหมคะ
ทุนน้อยแต่อยากได้เสียงดี ใช่ไหม ทำได้ครับ
แล้วมันได้อะไรบ้าง
อ่ะอย่างนี้ก่อน เอ่อได้อะไรบ้างเนี่ย เฮียแนะนำว่าให้ใส่ ของที่ไม่มี และเสียงที่ขาด อ่ายกตัวอย่างเช่นใส่ ดี เอส พี เนี่ยเหมือนเนี้ยตอนนี้กำลังจูนอยู่เนี่ย รถคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ ใช้ลำโพงเดิมได้นะครับแล้วก็ใส่ ดี เอส พี ไปเพราะวิทยุที่ให้มากับตัวรถเนี่ยวัตต์น้อย ใส่แอม ดี เอส พี ดี เอส พี เข้ามาแก้ไขอะคูสติก ในรถได้แล้วก็ ตัดความถี่เสียงลำโพงเดิมที่มากับรถเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักมากจนเกินไป
อือหือ
แล้วใส่เสียงเบสอีกตัวหนึ่ง
อือหืออือหือ
เพิ่มใส่เข้าไปนั่นก็คือถ้าถูกหน่อยใส่ bass box นั่นหมายถึงว่าเพิ่มแค่สองชิ้น
อ่า อ๋อ
อ่าอันเนี้ยแล้วไม่ต้องไปซื้อลำโพงใหม่ให้ใช้ลำโพงเดิมที่มีอยู่ในรถครับ
อ๋อก็คือ
อันเนี้ยงบน้อยอยากได้เสียงดี วิธีการทำแบบนี้ครับ
อืม ที่เฮียชอบพูดบ่อยๆว่าให้เพิ่มเสียงที่ขาด
ใช่
อืม
อ่า
แล้วชุดที่เฮียว่ามาเนี่ยค่าเสียหายอยู่ที่เท่าไหร่คะเฮีย
อ่าเดี๋ยวนี้ ดี เอส พี ราคาไม่แรงเยอะแยะเลยเบ็ดเสร็จแล้วก็ไม่ อย่างนี้เริ่มต้นตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปเอาตัวเลขกลมๆนะ สองหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยก็สามารถ ติดตั้งได้แล้ว ใช้ลำโพงเดิมที่มากับรถ แล้วใส่แอมป์ ดี เอส พี หนึ่งตัว ใส่ bass box เข้าไปหนึ่งตัว เสียงดีแน่นอนครับ ดีในที่นี้ของผมคือดีที่เป็น tonal balance ได้ แต่ detail รายละเอียดเนี่ย ก็ไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ
อือหือ
อืม ครับ
อ่าเฮียในฐานะที่คนแบบพวกหนูเนี่ยค่อนข้างกลุ่มใหญ่
ครับ
ใช่คราวนี้ถ้ากรณีที่พวกหนูอยากจะเข้ามาหาเฮียมาปรึกษาพวกหนูจะติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้างคะ
สายตรงเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง ศูนย์ เก้า หก สี่ ศูนย์
ศูนย์แปดหนึ่งหกสองศูนย์เก้าหกสี่ศูนย์
ครับผมปรึกษา
ติดต่อเฮียได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับ ปรึกษาปัญหาเรื่องระบบเสียงนะครับ ใส่อะไรดี ทำแบบไหนดี ปรึกษาได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
โอเคก็
โอเคนะ
อ่าต้องขอขอบคุณเฮียเนาะที่ให้ความรู้เราในวันนี้นะคะแล้วก็ช่วยปลดล็อกกลุ่มพวกเรานะคะจากเดิมเนี่ยคือพวกเรามีความเชื่ออยู่แล้วว่าอ่าการที่จะทำเครื่องเสียงดีๆ
ครับ ได้ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ได้เสียงดังด้วยเสียงเพราะด้วยอย่างน้อยเนี่ยต้องมีเงินในกระเป๋าอะครึ่งแสน
อ่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าครึ่งแสนนี้สำหรับพวกเรานี่คือเยอะมากเลยใช่ไหมคะพี่แพร
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าสองหมื่นคือแบบจะติดเครื่องเสียงแล้วคือเสียงดีได้ค่ะ
ใช่
ดีได้แน่นอนครับ
ใช่ถ้างั้นเฮียการันตีแล้วสำหรับใครที่สนใจนะคะติดต่อเฮียได้เลยอันนี้เดี๋ยวเรารบกวนเฮียแค่เท่านี้ก่อนเฮียจะได้กลับไปจูนเสียงต่อ
ครับ ลูกค้าคอยครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รอชมติดตามคลิปดีๆ ต่อๆไปของพวกเราได้ที่เพจ Facebook ร้านเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี powersoundv เก้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ